สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โตโตอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนในส่วนของการเติมเงินนั่นเองนะครับ วิธีการเติมเงินไม่ยากเลยนะครับ ให้เรามาเลือกหัวข้อการเติมเงิน ในเมนูด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางการเติมเงินแบบออนไลน์ ให้เราเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะทำการเติมเงิน และกดเติมเงินไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกช่องทางการชำระเงิน เราก็จะได้ คิว อาร์ Code ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ให้เราทำการสแกน คิว อาร์ Code โดยผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร แล้วกดยืนยันในการเติมเงินนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเติมเงินเข้าระบบของแอปพลิเคชัน Toto International ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ช่องทางการเติมเงินด้วยบัตรธนาคาร ให้เราเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการจะทำการเติมเงิน และก็เลือกธนาคารที่เราต้องการจะทำการชำระเงินนั่นเองนะครับ ช่องแรกให้เราเลือกธนาคารที่เราต้องการจะชำระเงินเลยนะครับ แล้วก็ช่องที่สองก็จะเป็นในส่วนของเลขบัญชีธนาคาร เราก็กรอกรายละเอียดของเลขบัญชีธนาคารของเราตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดตกลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากดยืนยันนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเติมเงินเข้าสู่ระบบของแอปพลิเคชัน Toto International ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ